สวัสดีครับนะครับวันนี้นะครับก็มาพบกับ Field Review รถนะครับวันนี้พบกับผู้โชคดีนะครับที่เล่นเกมในไลฟ์สดเรานะครับเพราะบอกแล้วว่าเราแจกจริงนะครับผมแนะนำตัวหน่อยครับพี่
ครับผม วิเชียรนวลกลางครับผม
พี่ชื่อเล่นชื่อเล่น
เชตตี้ครับผม
ขับรถ หนึ่งจุดเก้า นะครับเป็น Mu-X หนึ่งจุดเก้า ตัวใหม่ไปทำอะไรมาบ้างพี่
เปลี่ยนท่ออินเตอร์
เปลี่ยนอินเตอร์เปลี่ยนชุดอินเตอร์มาใช่ไหม
เดินกล่อง remap
remap มา วันนี้ก็มาเซ็ตนะครับมาใส่ oil แล้วก็มาจูนเกียร์นะครับตั้งแต่ขับขับมาขับแล้วรู้สึกเกียร์มันเป็นไงมั่ง
รู้สึกมัน
มันห้อยใช่ไหมมันยานแล้วก็
ไม่ตอบสนอง
มันจะอืดๆหน่อยใช่ไหมก็เนี่ยครับอันนี้ไม่ได้เตรียมนะก็เดี๋ยวหลังจากเราจูนเกียร์เสร็จให้พี่ตี้เป็นคนลองขับเลยว่าความรู้สึกหลังจูนเนี่ยมันเป็นยังไงอันนี้ไม่มีเตรียมนะพี่ตี้
ใช่ ครับผม
บอกบอกบอกหน่อยไม่เตรียมเลย
ครับผมไม่ไม่มีเตรียมอะไรเลยครับ
อ่าแต่
สดๆเลยครับผม
ใช่แต่เมื่อกี้ขึ้น dyno แล้วม้าขึ้นมาประมาณ เจ็ดแปด ตัวนะครับผมเดี๋ยวจะลองขับดูว่าม้า เจ็ดแปด ตัวบน dyno เนี่ยพอเวลาลงพื้นเนี่ยขับแล้วมันเป็นยังไงแล้วการตอบสนองเกียร์มันเป็นยังไงอ่ะลองดูไป ไป
มันมาไวกว่าเดิม ตอบสนองไวกว่า ตอนที่มา
ดีขึ้นเลยป่ะ
ดีขึ้นครับผม
เออลองคลิกดาวดูดิ เป็นไงเกียร์มันดูเป็นยังไงบ้าง
smooth ขึ้นกว่าเดิมครับ
ใช่ไหมชัดเจนเลยนะ
ครับชัดเจน
เขาบอกว่า จริงๆอ่ะพวก ISUZU อ่ะเวลา remap มาเนี่ยเกียร์หนึ่งไปเกียร์สองเนี่ยถ้าเหยียบคันเร่งจุ่มคาเลยไว้เลยนะ มันจะไม่เกียร์มันจะไม่เปลี่ยน
ครับผมต้องยกช่วยหน่อยหนึ่ง
อ่าเป็นบ้าเป็นบ้า
เป็นครับ
อ่า
ตอนมา
นั้นเดี๋ยวกลับรถแล้วลองออกเหมือนอย่างที่เคยออกดูเลย หนึ่งสองไป หายไหม
ครับผม หายหาย วิ่งดีกว่าเดิมครับผม
อืม อ่า
ไม่ไหวแล้ว
ใช่ อันเนี้ยเป็นอาการยอดนิยมนะครับสำหรับ ISUZU ทุกคันเลยนะครับตัวผมได้ผมอ่ะก็หาวิธีแก้นะครับจนได้สูตรสำเร็จแล้วนะครับผมแล้วอัตราเร่งดีขึ้นด้วยนะครับไม่ได้ว่าแค่เกียร์ ไม่ได้ว่าแก้เกียร์ห้อยยานอย่างเดียวนะครับอัตราเร่งก็ดีขึ้นตามไปด้วยก็ สำหรับแฟนเพจคนไหนนะครับที่ใช้ ISUZU อยู่นะครับแล้วเจอปัญหาอย่างที่ผมพูดนะครับก็สามารถ inbox เข้ามาได้เลยนะครับหรือไม่ก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับนัดคิวเลยนะครับทำแค่ ห้าพัน บาทคุ้มไหมพี่
คุ้มครับผม
เนาะพี่ตี้เนาะ
เกินคุ้มครับผม
เออ ห้าพัน บาทนี่เกินคุ้มเลยเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวคันต่อไปจะเป็นรถอะไรนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ